สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หญิงก็จะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมซูซูกิบางบัวทองของเราค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับบริการที่ศูนย์ซูซูกิบางบัวทอง จะได้รับบริการด้านใดบ้างนั้น เดี๋ยวหญิงพามาชมกันค่ะสำหรับซูซูกิบางบัวทองของเรานะคะ ก็เป็น dealer นะคะ ที่มียอดขายและการบริการนะคะ เป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ สอง ปีซ้อนค่ะ และมียอดส่งมอบนะคะ มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คันต่อปีค่ะ เดี๋ยวหญิงพามาเยี่ยมชมด้านในโชว์รูมกันนะคะ ตามหญิงมานะ เชิญค่ะ
การบริการที่โชว์รูมนะครับผม เราจะขออนุญาตให้ลูกค้าวัดอุณหภูมิแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
ได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนนะคะ ก่อนเข้ารับบริการของเรานะคะ ก็จะเป็นวัดอุณหภูมิแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นด้านบนกันเลยค่ะ
และนี่ก็เป็นบริเวณด้านบนของโชว์รูมนะคะ เรามีรถทุกรุ่นนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกชมนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะทดลองขับนะคะ เราก็มีให้บริการค่ะ สำหรับมุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมอาหารว่างแล้วก็เครื่องดื่ม ให้ลูกค้าที่มาใช้บริการที่นี่นะคะ ได้รับประทานนะคะ
นี่จะเป็นห้องรับรองห้องแรกนะคะ ที่มีไว้สำหรับให้บริการคุณลูกค้าที่มาเยี่ยมชมโชว์รูมของเราค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะของเด็กๆนะคะ ที่มากับผู้ปกครอง สามารถพาเด็กๆมาเล่นที่มุมของเล่นตรงนี้ได้นะคะ และด้านนอกของเรานะคะ ก็จะมีมุมกาแฟนะคะ นั่งเล่นชิลๆรับบรรยากาศบริสุทธิ์ด้านนอกของโชว์รูมเราค่ะ สามารถนั่งกินกาแฟดูดบุหรี่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะหญิงก็จะพาคุณลูกค้านะคะ ไปเยี่ยมชมอีกมุมหนึ่งของโชว์รูมของเรานะคะ ค่ะและอันนี้จะเป็นห้องรับรองอีกห้องหนึ่งนะคะหญิงจะพามาชมด้านในนะคะ ก็จะมีในส่วนของเอ่อเก้าอี้โซฟาโทรทัศน์นะคะ รับรองนะคะ แล้วก็จะมีห้องพักผ่อนส่วนตัวสำหรับคุณลูกค้านะคะ ภายในนะคะ ห้องพักผ่อนสำหรับคุณลูกค้าก็จะมีเก้าอี้นวดนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ผ่อนคลายค่ะ ใช้เวลาได้อย่างสบายในการเข้ารับบริการที่ศูนย์ซูซูกิบางบัวทองของเราค่ะ ต่อมาก็จะเป็นห้องรับรองนะคะสำหรับลูกค้าที่มาเข้าเช็คระยะในศูนย์ซูซูกิบางบัวทองของเรานะคะ จะมีด้านนี้ค่ะ ภายในห้องนะคะก็จะมีพื้นที่นะคะ ให้คุณลูกค้านั่งรอแล้วก็ได้ดูการดูแลรถของคุณลูกค้าเองนะคะ ผ่านห้องนี้ได้เลยค่ะ และที่พิเศษสุดๆแบบที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องเป็นห้องนี้เลยค่ะ ห้อง home theater ค่ะของซูซูกิบางบัวทองของเรา สามารถให้คุณลูกค้านะคะได้พักผ่อนนะคะ ดูหนังนะคะ ได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ ไม่ว่าจะซ่อมรถใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ อยู่ในห้องนี้ได้สบายเลยค่ะ
ครับในส่วนของด้านหลังของเรานะครับ จะเป็นศูนย์ซ่อม อ่าเช็คระยะ เวลาลูกค้าเอารถมาเข้าเช็คระยะเนี่ยสบายใจได้เลยครับ เพราะว่าทีมช่างของเรามีคุณภาพและมีฝีมือนะครับ แล้วก็ได้รับการบริการเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะครับ สำหรับรถคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ แล้วก็รถใหม่พร้อมส่งมอบ แล้วก็รถทดลองขับนะครับ ของเราจะมีบริการพ่นฆ่าเชื้อโควิดให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ เพื่อความสบายใจและความปลอดภัยของลูกค้าที่เอารถมาใช้บริการที่ซูซูกิบางบัวทองครับ ครับต่อมาครับ ตรงข้างหลังของเราลึกๆอีกนะครับ ก็จะเป็นสำนักสำนักแต่งรถของเรานะครับ เป็นของซูซูกิบางบัวทองเลยนะครับ ซึ่งของเราเนี่ยจะแต่งรถที่โชว์รูมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกชุดแต่งหรือสติกเกอร์นะครับ ทางโชว์รูมของเราจะจัดเต็มให้ลูกค้าเลยครับ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าออกรถไปแล้ว มีปัญหาในเรื่องของชุดแต่งหรือสติกเกอร์ ลูกค้าสามารถเข้ามาเคลมที่เราได้เลยนะครับ เพราะว่าโชว์รูมของเราเป็นสำนักแต่งรถที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่เก็บสต็อกศูนย์โชว์รูมซูซูกิบางบัวทองของเรานะครับ จอดรถในที่ร่มดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ มีสต็อกรถมากกว่า สองร้อย คันนะครับ ลูกค้า พร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าทุกรุ่นทุกสีด้วยนะครับ
ก่อนส่งมอบรถทุกคันเราจะมีการล้างและเคลือบสีให้กับทางคุณลูกค้าทุกคันค่ะ ศูนย์บริการบางบัวทองของเรายังมีซ่อมสีและตัวถังไว้รองรับลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ และจุดนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายนะคะ เป็นพื้นที่ส่งมอบรถใหม่ของซูซูกิบางบัวทองของเราค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่เข้ารับบริการศูนย์ซูซูกิบางบัวทองของเรานะคะที่เรานะคะครบจบทุกอย่างในที่เดียวเลยนะคะ
ครับผม
ทั้งศูนย์บริการรถใหม่และซ่อมสีตัวถังค่ะ
ครับผมซูซูกิบางบัวทองของเรานะครับ เป็น dealer ที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศ สอง ปีซ้อนนะครับ แล้วก็มียอดส่งมอบรถมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รับการบริการที่ดี แล้วก็โปรโมชั่นแรงๆก็ให้ติดต่อเราได้ที่ซูซูกิบางบัวทองนะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราสามคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ